สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ วันนี้วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่ง เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขององค์ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับรัชกาลที่เก้า วันที่ห้าธันวา ก็ขอให้เป็นวันดีๆกับทุกๆท่านนะครับ ตั้งจิตตั้งใจ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ท่านนะครับ มาคุยกันต่อครับคราวนี้ ในเรื่องราวของวัตถุมงคลหลวงปู่ทิม ในชุด อี พี สิบเอ็ด นะครับรวมพิมพ์ หลายร้อยพิมพ์แล้วนะครับหลายร้อยพิมพ์แล้วนะครับยังไม่จบก็ต่อกันไปอีกนะครับต่อกันไป เอาชุดโยนคลองมาให้ดูอีกสักหน่อยนอนเพื่อนเนาะ ชุดโยนคลองก็คือที่มันไม่สวยนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่ามีพิมพ์เดียวนะครับโยนคลองนะ มาเริ่มจากองค์นี้เลยนะครับ เขาจะเป็นว้าวๆแหว่งๆหน่อยนะครับเป็นไซส์เล็กลงมานะครับ อันนี้ยังเป็นบล็อกไม้บล็อกหินมีดโกนอยู่เลยนะครับนี่นะ หนาอยู่ แล้วก็มีมวลสารมากมายหลายรูปแบบมีทั้งลงบอลไม่ลงบอลนะครับ ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่าก็ได้เท่านี้เนาะกำลังขยายของกล้องนะครับ โยนคลองครับ เผื่อเพื่อนๆเข้าไปเจอเจอเจอที่ไหนนะครับอ่าอย่างองค์นี้ก็เป็นเนื้อขาวนะครับนี่ใกล้เคียงกันนะครับพิมพ์ เนื้อขาว สวยงามนะครับเนื้อขาวไม่ใช่ธรรมดานะครับกว่าจะได้มาเป็นเนื้อขาวนี่ เป็นมวลสารผงวิเศษนะครับ ผงดินสอพองผงโสรสนะครับกว่าจะเขียนกว่าจะอักขระเลขยันต์เขียนแล้วลบเขียนแล้วลบผงวิเศษไปดูนะ มีขั้นตอนวิธีการทำ หลายขั้นตอนนะครับ ดูมวลสารนะครับเข้าตำราเป๊ะเลยนะครับนี่นะ ที่ว่าเป็นน้ำผึ้งนะครับที่เป็นอาหารพลายนะครับ เห็นไหม นี่นะครับขยายดูก็จะเห็นนะครับ ก็จะไปเจอเจออยู่ในมงคล หลายๆวาระการสร้างเหมือนกันนะครับมีน้ำข้าวมี น้ำผึ้งนะครับ มีพวกกล้วยนะครับเป็นส่วนผสมก็มีนะครับนอกจากผงพาย และก็ผงอื่นๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ ชมกันนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะ มาดูพิมพ์ต่อไปนะครับพิมพ์ต่อไป องค์นี้ก็ยังอยู่ในโทนขาวอยู่ก็มีหลากหลายเนื้อนะครับมวลสารนะครับ อันนี้ไม่มีซุ้มนะครับอันนี้ไม่มีซุ้ม นะครับไม่มีซุ้ม อ่าองค์นี้มีตะกรุดด้วยนะครับ ก็เชื่อมยกให้เห็นนะครับตะกรุดแบบนี้นะครับพิมพ์พระ ก็เชื่อมกันให้เห็นนะครับตะกรุดก็ เชื่อมโยงกันนะครับในยุคนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ สองพันห้าร้อยหก นะครับยุคดินเจ็ดโป่งดินบางสามพญาดินเจ็ดท่า นะครับตะกรุดดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับอันเดียวกันนะครับตะกรุดทองแดงเถื่อนนะครับแต่อันนี้จะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวจะได้ดูสองมวลสารสักหน่อยนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่นะ ดูมวลสารนะครับฟูๆแบบนี้เป็นอื่นไม่ได้นะครับผงพายกุมารแน่นอน ที่เป็นส่วนผสม เท่าที่ผมดูนี่ยิ่งพลายเยอะยิ่งจะดันเยอะแบบนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นมวลสารอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวจะได้ดูกันต่อไป นี่นะครับ นี่นะ โอเคนะครับ อี พี สิบเอ็ด รวมพิมพ์ต่อนะครับคุยกันต่อครับ อ่าต่อไปครับต่อไปมาดูนะครับไซส์อาจจะเล็กลงมายังอยู่ใน เนื้อหามวลสารประมาณนี้เลยตัวนี้จะมีน้ำว่านนะครับแล้วก็มีบอลด้วยนะครับ นี่นะครับนี่นะด้านข้าง นี่ สายแร่บอลแทรกซึมเข้าไปสวยเป็นธรรมชาตินะครับ องค์ต่อไปครับองค์ต่อไป ไม่มีซุ้มนะครับโยนคลองครับมันไม่สวยเขาก็ว่าโยนคลองเรียกกันมานานนะครับ ก็สุดแท้จะจะเรียกนั่นแหละ เนาะจะเรียกอะไรก็ว่ากันไปแต่จะให้มันสื่อแบบเข้าใจกันว่า ให้คนทั่วไปเข้าใจกันนะเขาก็เรียกว่าโยนคลอง มันไม่สวยก็เอาไปโยนทิ้งอะไรประมาณนั้นแหละ เรื่องราวมันก็มีเยอะนะครับหลายตำราเหลือเกินนะ ก็ขออนุญาตเรียกโยนคลองก็แล้วกันนะครับเพื่อนดูนะครับนู ดูนะมวลสารนะครับ สวยจัดสุดจัดนะครับเห็นไหมครับ พระมีมิตินะครับ ด้านข้างหนา หลังเรียบ มีบอนมีน้ำว่านเถาวัลย์หลงเข้ามาแซม ต่อไปนะครับ ดูองค์ต่อไป องค์นี้คล้ายๆกับน้ำว่านหลอกทองเนาะสีเหลืองๆ เห็นไหมครับคล้ายๆกับน้ำว่านหลอกทอง ด้านหลังครับ มงคลของหลวงปู่นี่มีใครมีหลายคนส่องเห็นเลขเห็นตัวเลขไปแล้วก็ไปเสี่ยงโชคก็โชคดีกันมาเยอะนะครับแปลกอยู่เหมือนกันนะ ท่านสุดๆจริงๆนะครับ อ่าต่อไปครับ ดู นี่ตะปุ่มตะป่ำไม่ค่อยสวยเลยนะครับแต่ผมชอบนะครับแบบนี้เนี่ย มันเข้มขลังดีผมว่า เนี่ย แบบนี้แหละเข้มขลังดีผมว่านะ แต่คนยุคใหม่เขาก็ไม่ชอบกันเขาชอบสวยๆแบบขุนแผนสิบห้านะ นี่นะครับ โอเคอ่าต่อไปต่อไปต่อไป อีกสักองค์หนึ่ง ที่เก็บไว้ เพื่อนๆจะได้ไปเห็นแล้วก็จะได้เทียบเคียงกัน นะครับด้านหลัง ส่วนเนื้อขาวเนี่ยก็ ผมว่าชอบนะครับมีเสน่ห์นะครับเนื้อขาวเนี่ยสวยงามนะครับดูนะครับนี่เนื้อขาว มันไม่สวยก็จริงแต่เนื้อขาวเนี่ยเป็นเนื้อที่วิเศษสุดนะครับกว่าจะทำมาได้นะครับ ผงดินสอพองเขียนอักขระเลขยันเป็นผง ตั้งห้าลำดับห้าขั้นตอนเขียนแล้วลบเขียนแล้วลบนะครับ ผมปัทมังผมตีนิสิงเหผมพุทธคุณเยอะแยะนะครับ นี่ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ นี่ก็พิมพ์ใหญ่ ดูมวลสารนะครับ แต่ว่าละวาระมวลสารก็จะแตกต่างกันออกไปบ้างนะครับ หลังแบบ หลังแบบก็ต้องหนึ่งสองนะครับเป็นอื่นไม่ได้หนึ่งสองเป็นต้นมานะครับองค์เล็กองค์ใหญ่นี่เนื้อขาวนะครับ เห็นไหมครับมวลสารเพียบเลยนะครับ ดูแลวสวยครับมีมนต์ขลังมีพุทธคุณแรง นี่ครับหลังแบบเนาะ ต่อไปครับขาวเหมือนกันนะครับไม่สวยหรอกนะครับ แต่ก็เข้มขลังนะครับเพื่อนๆนะเอาเอามาให้ชมเอามาให้ชมกัน ผมก็เก็บเนื้อขาวเอาไว้เพราะว่าชอบนะครับเนื้อขาวเนื้อขาวนะครับ ดูด้านหลังนะ เป็นกฎอะไรต่างๆก็มีนะครับยุคนี้นะครับนี่เป็นสมเด็จแบบนี้ก็มีนะครับของหลวงปู่นะครับหลวงปู่นะครับ น้ำหนักเบาแห้งได้ อายุนะครับ ดูด้านหลัง ที่พิมพ์สมเด็จ แล้วก็พิมพ์ขุนแผนครับ อ่า คงจะเห็นพอเปรียบเทียบได้นะครับเพื่อนๆนะครับผม คงจะพอเห็นอะไรบ้างนะครับผม นี่โทนเนื้อขาว ข้างหลังเป็นยุคเพชรหน้าทั่งฝังพลอยนะครับ นี่นะครับ มันเป็นธรรมชาติมาแบบนี้แหละนะครับองค์ใหญ่เป้งเลยนะครับองค์นี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับ หลังกดพัดยศนะครับหลังกดพัดยศ แล้วก็เล็กลงมาหน่อยก็เก็บไว้หลายที่นะครับมันยิ่งอันนี้ก็ยิ่งเห็นน้ำผึ้งเยอะนะครับน้ำผึ้งเยอะ องค์หนาๆนะครับ นี่ ด้านหลังครับ ก็เก็บไว้อยู่ประมาณหนึ่งเอาไว้ศึกษาครับเพื่อนๆขอบพระคุณนะครับที่ยัง ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ นะครับเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ ก็อยากจะทำอันอื่นอีกเยอะอยู่นะครับถ้าครบมงคลของหลวงปู่เผยแพร่อยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็น อื่นๆปะปนกันไปนะครับเพื่อนๆ ก็ติดตามกันไปนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆบ้างนะครับสิ่ง ลี้ลับอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับไหมครับ พลอยแล้วก็เพชรหน้าทั่ง สุดจัดสุดจัด นี่นะครับเนื้อขาวครับเนื้อขาวเนื้อขาวเนื้อขาว ส่วนพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ปิดตาวัดโพธาเตียนนะเนี่ยที่ คุณอะไรเนาะนะ ที่สอบถามกันมามันก็มีหลากหลายที่หลากหลายพิมพ์แบบนี้ก็อีกเป็นอีกพิมพ์หนึ่งเล็กกว่านี้ก็มี เป็นปิดตากระดูกผีนะครับ หลวงปู่ท่านล้อพิมพ์มานะครับอันนี้ก็เป็นฝังกระดูกผีเหมือนกันนะครับกระดูกพลาย กระดูกผีนะครับ แรงแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับยุคสงครามโลกเลยนะนี่นะวัดโพ ธาเตียนนะครับ โอเคโอเค แล้วก็ไม่สวยแบบนี้ก็ยังมีนะครับ นี่นะเนื้อขาว หมดหรือยังเอ่ย แล้วก็ยังมีชุดนี้อีกนะครับ ชุดนี้เริ่มสวย มันอยู่ด้วยกันผมไม่ได้เรียงปีนะครับอย่างที่นำเรียนแล้วเจออะไรอยู่ใกล้มือผมก็หยิบมาเลยนะครับ องค์นี้สวยนะเห็นไหม เริ่มคมสวย ใกล้ๆกับหนึ่งห้าแล้วแต่หลังยังเรียบอยู่นะครับ มวลสารตัวเดียวกันนะครับแต่พิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับพิมพ์ไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมครับนี่นะ ขุนแผนเขามีหลายไซส์นะไม่ใช่ว่าไซส์เดียวนะครับผม นี่เลย ครับมีอันนี้มีน้ำว่านขับน้ำว่านด้วย ยังเป็นหลังเรียบอยู่เลยก่อนที่จะเป็นสิบห้านะครับมีบอลมีสายแร่ โอเคนะครับเอามาให้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆศึกษากันไปนะครับในส่วนของวัตถุมงคลของปู่ก็ยังมีหลายพิมพ์ ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยก็หลากหลายพิมพ์แล้วนะนี่นะ เนี่ยชุดนี้ก็ เนื้อจัดมากนะครับ นี่กระดูกใหญ่ๆเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ตะกรุดใหญ่ๆนี่นี่ครับนี่นะ ที่เป็นตะกรุดเปล่าๆผมก็ส่งให้หลายๆคนอยู่เขาจะเอาไปไว้เป็นของมงคลเนี่ยตะกรุดที่หลวงปู่เสกปลูกผ่านการปลูกเสกก็เอาไปเลี่ยมเนาะ ไปเลี่ยมไปแขวนได้นะครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดูเนื้อนิดนึง นี่เลยนะครับเนื้อดินเนื้อพลายนี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมมองไปเห็นตัวเลขอีกแล้วนะนี่ <laughs> มองไปยังไงก็เห็นตัวเลขท่านจะให้โชคอยู่หรือเปล่านะครับมองคล้ายๆกับห้าสามสามห้าเนาะตรงนี้เนาะ ไม่ได้เอาตัวชี้มานะครับ แปลกเหมือนกันแปลกเหมือนกันมองเห็นเป็นห้าสามอะไรสักอย่างเนี่ยข้างบนนั่นน่ะ เอาใครเห็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ให้ดูเนื้อกลายเป็นเห็นตัวเลขนะครับนี่นี่นะครับพระหลวงปู่ครับ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ นะเจอเก็บเลยนะครับนี่ของแท้เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ นะไม่ใช่ของโรงงานแน่นอนนี่อันนี้ผมเก็บไว้ดูเนื้อนะครับดูเนื้อองค์ที่สมบูรณ์ก็ ก็จะอยู่ในนี้นะก็อยู่ในซีนแบบนี้องค์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์ก็จะอยู่แบบนี้ เวลาเราได้เนื้อพระมานะเราก็มาส่องมาเทียบมาเคียงนะครับ ว่าเขาจะอยู่ในยุคไหนวาระไหนนะครับมันมองได้นะครับมันดูได้ เนี่ยมีพลอยด้วยนะครับเห็นไหม มันก็เชื่อมยุคเชื่อมโยงกันไป นะครับ อย่างนี้แหละถึงจะได้ศึกษาแลกเปลี่ยนกันเนาะมันมันไม่มีใครรู้หมดแหละเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆครับผม แล้วก็พิมพ์พวกนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเอาไว้ทักทายกันอยู่นี่พิมพ์ตัวนี้เรียก ค้าขายนะครับโภคทรัพย์ นางกวักโภคทรัพย์นะครับหลังยันห้าครับเนื้อสีชมพูสบู่เลือด เป็นมหาอุดด้วยนะครับ องค์พันชาทีแคล้วคลาดด้วยนะครับนี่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 นอกจาก มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านค้าขายเมตตามหานิยมแล้วนะครับนี่ของหลวงปู่นะครับ เนื้อแบบนี้ ไม่ค่อยเจอกันง่ายๆหรอกเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีที่เป็นบอลสีเงินด้วยนะครับแล้วก็ติดด้วย ติดด้วยบอลฝุ่นอยู่สักหน่อยอยู่นะ นี่นะครับ ออกสีเงินนะครับเป็นบอลฝุ่นพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับนี่ ก็เห็นตะกรุดเป็นสีเงินอย่างนี้ก็มีอยู่นะ อ่ะแบบนี้ก็มีนะครับอ่าเอามาให้ เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ สักองค์หนึ่งนะครับนี่นะครับไซส์อาจจะเล็กจะใหญ่กันไม่เท่ากันนะครับ ด้านข้าง แข็งแกร่งมากนะครับ ตะกรุดแบบนี้เลยนะครับ หรือจะเป็นองค์นี้ก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันคล้ายๆกัน นี่ด้านหลังนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ท่ากระดานนะครับ พิมพ์ท่ากระดาน มีพลอยด้วยนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ เป็นหลังยันห้านะครับ ก็จะมีทั้งบอลเงินบอลทองนะครับ ในชุดนี้นะครับ เอาโอเคนะครับ วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลา แล้วก็เดี๋ยว จะให้ดูองค์นี้ก่อนจะอำลาพาจากสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับที่เก็บไว้ในกล่อง องค์นี้ผมให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วนะ เป็นขุนแผนสิบห้านะครับ องค์นี้นะ แต่ว่ามันแปลกอยู่ตรงไหนทำไมเลือกองค์นี้มานะครับ ดูคราบที่เขาขึ้นนะครับ มันดันขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เป็นคราบที่เขาดันขึ้นมาจากผิวพระนะครับ ภาษาผมเรียกเป็นผงพูดนะครับ ที่ดันขึ้นมานะครับ เป็นขุนแผนสิบห้า จะบล็อกอะไรไม่รู้นะครับ จะนิยมไม่นิยมไม่รู้ล่ะ เพื่อนๆดูเอาก็นะครับ นี่นี่นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากรวมพิมพ์แล้วก็จะลงไปที่ขุนแผนสิบห้านะครับ อีกรอบนะครับ ดูเสน่ห์ดูเสน่ห์ดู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 นะครับเพื่อนๆนะ สุดจัดสุดจัดดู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  ทั้งน้ำว่านทั้งบอลมันฝังอยู่ในนั้น แล้วก็มีตัวเนี้ย เป็นผงพูดเนี่ยดันขึ้นมานะครับ เกินบรรยายเกินบรรยายนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ แต่ก่อนมันยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นี่ยิ่งขึ้นนะครับ สวยมากนะครับ ลองบังแสงนะครับ มันก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งมิติหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะดูข้างหลัง เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ พอดีเหลือบไปเห็นนะครับ องค์นี้ก็เลยเอามาให้ดูกันเป็นกรณีศึกษานะครับ ขุนแผนสิบห้านะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ ดูด้านหลังนะครับ หน้าหลังเหมือนกันเลยนะครับ ที่เขาดันขึ้นมานะครับ องค์อื่นเขาก็จะดันอีกแบบหนึ่งนะ เป็นเป็นฝุ่นฝุ่น องค์นี้ก็จะดันแปลกเหมือนกันนะครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนได้เห็นกันเผื่อ ใครมีอะไรก็มาแชร์กันนะครับ เผื่อไปเจอนะครับ แบบเนี้ยมันมีก็เอามาแชร์กันนะครับ เดี๋ยวจะลองส่องดูมันจะเห็นอะไรหรือเปล่าเนาะ ไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ค่อยเก่งขออภัยนะครับ พอจะเห็นอะไรบ้างไหมเนาะ ไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ค่อยเก่งครับ ทำไม่ค่อยเป็น นั่นนะ อยากจะให้เห็นสายแร่นะครับ แล้วก็ที่มันดันขึ้นมานะครับ คงพอเห็นนะเพื่อนนะ เนี่ยครับที่เขาดันขึ้นมาด้านหลังนะครับ ดูสายแร่ดูน้ำว่านนะครับ มันสวยก็เลยอยากจะให้เห็นเอามาให้ดูกัน เนี่ย นี่นะครับผมมาดูด้านหน้าอีกสักหน่อยเนาะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย เดี๋ยวตรงใบหน้าท่านเลย นี่เลยนะครับนี่เลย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  อ่ะ ใครมี สวยๆก็ โชว์กันมาทักกันมานะครับแชร์กันมานะครับดูนะครับ ดูบอลกับน้ำว่านแล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับเหมือนกับ ขึ้นมาเต็มเลยขนาดอยู่ในกล่องในกล่องนะครับนี่ ดูนะครับสวยเป็นธรรมชาติแบบนี้ นะยิ่งส่องยิ่งสวยครับนี่นะ ก็อยากให้เพื่อนเห็นนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับทำไม่ค่อยเก่งทำไม่เป็น นี่ครับในส่วนด้านหน้านะครับส่วนด้านหน้า นี่กุมารนั่งครับก็ยังเห็นทั่วกระจายทั่วองค์นะครับดูนะครับ สวยงามสวยงาม เนี่ยเขาเขาจะผุดขึ้นมาแบบนี้นะเป็นขาวๆ ผมก็เรียกพูดพายผงพูดนั่นแหละนะครับเต็มองค์เลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ใช่เฉพาะด้านหน้านะมันเป็นด้านหลังด้วยด้านข้างด้วยนะครับด้านข้างก็เหมือนกัน ถือว่าสุดยอดนะครับองค์นี้นะ สุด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  โอ้โห ผมก็ไม่ได้เจอไม่ได้ดูตั้งนานเก็บไว้ก็ไม่ได้ดูเพิ่งมาดูวันนี้นะครับ ปฏิกิริยาเป็นไปตามธรรมชาตินะครับอุณหภูมิเนาะมันจะเป็นแบบนี้แหละ ร้อนเย็นหนาวความชื้นอะไรต่างๆสารพัดที่จะมีนะครับสวยงามครับสวยงาม โอ้โห ตะกรุดสาลิกานะครับโอเคนะครับผม เนี่ยด้านข้างก็เต็มไปหมดเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับทุกพื้นที่ นี่ ไม่ใช่ปูนไม่ใช่สารเคมีไม่ใช่โรงงานแน่นอนนะแบบนี้นะ สุดๆสุดๆทำไม่ได้นะครับธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา โอเคนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรนะครับผมที่เคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมวันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาเนาะ ก็ขอ ให้ทุกท่านนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการนะครับมีความสุข ทุกที่วาราตรีบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองเราท่านทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับก็คงจะทิ้งให้เพื่อนๆได้ดูสวยๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับขุนแผนสิบห้าองค์นี้ นะครับพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ